สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊ก สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวแม่ทัพแดงรุ้งตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแม่ทัพที่มีคำล่ำลือนะครับว่าดีและน่าใช้ที่สุดในเจนนี้เลยนะครับ
เสียงแห่งความหวัง คือรูปลักษณ์ที่ไร้ร่าง
ก็จะเป็นใครไม่ได้นะครับ นอกจากโจจูพันลวง
เสียงแห่งความหวัง คือรูปลักษณ์ที่ไร้ร่าง
ซึ่งเป็นแม่ทัพของทีมขุนศึกนะครับ ความสามารถนะครับและ skill จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ จะดีอย่างที่เขาว่าหรือไม่นะครับ เราต้องไปพิสูจน์กันเลยนะครับ
เส้นทางแห่งเซียนมีไว้ช่วยเหลือผู้คน
อันดับแรกนะครับ เรามาดู skill ตอนกลายร่างกันก่อนนะครับ skill เปลี่ยนไร้ทิศ สุ่มโจมตีศัตรู4รายด้วย damage ธาตุน้ำ 960% มีโอกาส 100% ร่ายเหมันจองจำต่อเนื่อง1รอบ สำหรับความหมายของเหมันจองจำนะครับ ก็คือไม่สามารถออก turn ได้เมื่อโดนโจมตีนะครับทำให้รอบต่อเนื่องของเอฟเฟกต์ debuff แบบสุ่ม 6 รายการของศัตรูนะครับเพิ่มขึ้น1รอบ และรอบต่อเนื่องของเอฟเฟกต์ buff นะครับแบบสุ่ม 6 รายการจะลดลง 1 รอบนะครับ ซึ่งในส่วนของเหมันจองจำนี้นะครับจะเป็นลักษณะเหมือนโดนแช่แข็งนะครับ และจะทำให้ศัตรูนะครับไม่สามารถออก turn ได้ศัตรูที่ติดสถานะนี้นะครับเมื่อโดนโจมตีนะครับจะทำให้ debuff ที่มีอยู่สุ่ม 6 รายการ เพิ่มรอบของ debuff ไปอีก 1 รอบนะครับก็คือถ้าเดิมมี 2 รอบนะครับก็จะเพิ่มเป็น 3 รอบเลยนะครับซึ่งก็จะทำให้ debuff อยู่ได้นานขึ้นนะครับและในส่วนของเอฟเฟกต์ buff ก็เหมือนกันนะครับก็จะสุ่ม 6 รายการแล้วก็ลดเวลาของ buff ศัตรูลงไปอีก 1 รอบให้เหลือ buff สั้นลงนะครับและก็จะยกเลิกเอฟเฟกต์ debuff ของตนเองนะครับก็คือของโจจูนะครับลงไป 3 รายการ และจะเพิ่มโบนัส damage สุดท้ายนะครับและเลี่ยง damage สุดท้ายให้กับตนเองอีก 20% นะครับต่อเนื่องตลอดทั้งการต่อสู้เลยนะครับซึ่ง skill โดยรวมนะครับที่อ่านมานี้นะครับเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการแน่นอนนะครับ
เส้นทางแห่งเซียน มีไว้ช่วยเหลือผู้คน
ต่อมานะครับก็จะเป็น skill โจมตีทั่วไปนะครับ วิถีแห่งเทพ สุ่มโจมตีศัตรู4ราย ด้วย damage ธาตุน้ำ 136% และเพิ่ม damage แถวของตน 10% ต่อเนื่อง 1 รอบ โดยโจจูนั้นนะครับจะเป็นแม่ทัพที่โจมตีศัตรูแบบสุ่ม 4 ตัวนะครับ และจะโจมตีเป็นธาตุน้ำด้วยนะครับ skill ต่อมานะครับก็เป็น skill ค่าโกรธ ค่ายเซียนฮาวา สุ่มโจมตีศัตรู4รายนะครับด้วย damage ธาตุน้ำ 461% และทำ damage ธาตุน้ำพิเศษนะครับ 400% ทำให้ตำแหน่งที่มี debuff นะครับเกิด damage 2 เท่า และทุกครั้งนะครับที่ศัตรูตาย 1 รายนะครับจะเพิ่ม damage พิเศษ 80% และมีโอกาส 20% นะครับในการใช้เอฟเฟกต์จับขั้วกระดูกนะครับกับเป้าหมายที่โจมตีนะครับต่อเนื่อง 2 รอบสำหรับสถานะจับขั้วกระดูกนั้นนะครับก็จะหมายถึงแต่ละรอบนะครับได้รับ damage 20% ของค่า HP สูงสุดของตนเองนะครับก็คือศัตรูที่ติดสถานะจับขั้วกระดูกนะครับในระยะเวลาของสถานะนี้นะครับศัตรูนั้นนะครับจะโดน damage 20% นะครับคิดจากค่า HP สูงสุดของศัตรูนั่นเองนะครับ และศัตรูนะครับจะโดนลดพลังโจมตีและลดพลังป้องกันนะครับลง 10%และเมื่อได้รับเอฟเฟกต์ประเภทจำกัด damage นะครับแต่ละรอบนะครับจะได้รับ damage พิเศษเพิ่มอีก 20% นะครับของค่า HP สูงสุดและจะลดพลังโจมตีและพลังป้องกันพิเศษนะครับ 30% ต่อเนื่อง 2 รอบ ในคำว่าเอฟเฟกต์นะครับประเภทจำกัด damage นั้นนะครับจริงๆแล้วนะครับมันก็คือเอฟเฟกต์อย่างเดียวกันกับจับขั้วกระดูกนั่นแหละครับก็คือมันจะเป็น skill นะครับประเภทที่มันบอกว่าได้รับ damage 20% ของค่า HP สูงสุดอะไรประมาณนี้นะครับก็คือจำกัดประมาณ damage แค่นี้นะครับเมื่อได้รับเอฟเฟกต์ประเภทจำกัด damage พวกนี้เข้าไปนะครับก็จะได้รับ damage พิเศษเพิ่มอีก 20% นะครับก็จะคิดจากค่า HP สูงสุดของผู้ที่โดนนะครับและจะลดพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับแบบพิเศษนะครับอีก 30% นะครับต่อเนื่อง 2 รอบ ซึ่งถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับตัวเกมนะครับจะชอบใช้คำว่าสมมุตินะครับโจมตีศัตรู4รายด้วย damage 200% และทำ damage พิเศษอีก 1,000% ก็จะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมไม่เอามารวมกันเป็นโจมตีศัตรู4รายด้วย damage 1,200% อะไรประมาณนี้ครับให้มันเป็นก้อนเดียวไปเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งก็งงกับคำอธิบายของเขาจริงๆนะครับ เราก็มาดูคำอธิบายของ skill กันต่อเลยนะครับและ damage ค่าโกรธนะครับเพิ่ม damage กับแถวตรงข้าม 25% แล้วแถวตรงข้ามนี่มันแถวไหนนะครับก็เอาเป็นว่านะครับน่าจะเป็นแถวของศัตรูกันแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่านะครับเรามาดูตอน 5 ดาวกันเลยดีกว่านะครับ damage ธาตุน้ำนะครับจะเพิ่มเป็น 658% นะครับและมี damage พิเศษนะครับเพิ่มเป็น 2,000% และจะเพิ่มโอกาส 50% นะครับในการใช้จับขั้วกระดูกนะครับกับเป้าหมายที่โจมตี damage ค่าโกรธนะครับจะเพิ่ม damage กับแถวตรงข้ามเป็น 40% ต่อมานะครับเรามาดู skill ท่าไม้ตายนะครับ นรกหนาวเหน็บ สุ่มโจมตีศัตรู4รายนะครับด้วย damage ธาตุน้ำ 691% และทำ damage ธาตุน้ำพิเศษนะครับ 2,100% และทำให้ตำแหน่งที่มี debuff นะครับเกิด damage 2 เท่า ทุกครั้งที่ศัตรูตาย1รายนะครับจะเพิ่ม damage พิเศษ 80% และมีโอกาส 40% นะครับในการทำให้ติดสถานะจับขั้วกระดูกนะครับกับเป้าหมายที่โจมตีต่อเนื่อง 2 รอบ ท่าไม้ตายนะครับจะเพิ่ม damage กับแถวตรงข้าม 50% นะครับค่าจิตสังหารเริ่มต้นนะครับ 50 แต้ม เมื่อตนออก turn นะครับฟื้นฟู 50 แต้ม เพื่อนออก turn นะครับฟื้นฟู 25 แต้ม ท่าไม้ตายดังกล่าวนะครับใช้ในการต่อสู้ได้เพียง 3 ครั้ง เรามาดูตอน 5 ดาวนะครับ damage ธาตุน้ำนะครับจะเพิ่มเป็น 987% damage พิเศษนะครับเป็น 3,000% และมีโอกาส 100% เลยนะครับที่ศัตรูนะครับจะติดสถานะจับขั้วกระดูกนะครับท่าไม้ตายนะครับจะเพิ่ม damage แถวตรงข้ามเป็น 100% เลยนะครับและศัตรูนะครับที่ติดสถานะจับขั้วกระดูกอยู่นะครับจะได้รับ damage ในแต่ละรอบนะครับเป็น 40% นะครับของค่า HP สูงสุดของตนเองนะครับและก็จะเปลี่ยน damage พิเศษนะครับเป็น 40% เช่นกันนะครับ ครับและ skill ต่อไปนะครับจะเป็น skill passive นะครับทางแห่งความจริง โจจูนะครับในขณะต่อสู้นะครับจะ up level ของวิเศษของตัวเองอย่างต่อเนื่องทุกครั้งนะครับที่ทำภารกิจทะยานสำเร็จนะครับของวิเศษจะ up level เรามาดูภารกิจทะยานกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับภารกิจทะยานนั้นนะครับจะมีอยู่3อย่างด้วยกันนะครับในอันแรกนะครับก็คือภารกิจทะยานพิชิตศัตรูนะครับทุกครั้งนะครับที่เพื่อนร่วมทีมนะครับสังหารศัตรู1รายของวิเศษนะครับจะเพิ่มความสามารถก็คือเมื่อปล่อยท่าไม้ตายนะครับจะทำ damage พื้นฐาน6เท่านะครับต่อศัตรูทั้งหมดสำหรับอันที่2นะครับภารกิจทะยานกลลวงนะครับเมื่อกุนซือฝ่ายเรานะครับปล่อย skill ของวิเศษจะเพิ่มความสามารถนะครับก็คือขอบเขตเป้าหมายของ skill โจมตีนะครับของโจจูจะขยายเป็นโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับสำหรับอันที่3นะครับภารกิจทะยานพันลวงเมื่อกลายร่างสำเร็จนะครับของวิเศษจะเพิ่มความสามารถทำให้ skill ท่าไม้ตายนะครับมีโอกาส 30% ร่ายเหมันจองจำนะครับนาน1รอบ และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในการเริ่มต้นแต่ละรอบนะครับ เพิ่มเขตแดนของตน1ชั้น ต่อเนื่องทั้งการต่อสู้ ในส่วนความหมายของเขตแดนนั้นนะครับ ก็จะหมายถึงว่าแต่ละชั้นนะครับจะเพิ่ม damage ต่อตนเองทั้งหมดนะครับ 10% และทุกครั้งนะครับที่ทำภารกิจทะยานสำเร็จนะครับ จะเพิ่มเลี่ยง damage ของฝ่ายตนทั้งหมดเลยนะครับ 5% ต่อเนื่องทั้งการต่อสู้เลยนะครับ และจะเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันนะครับให้ฝ่ายตนทั้งหมด 10% และรายละเอียดส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นการกลายร่างนะครับ ก็จะเหมือนเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะขอข้ามไปเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูการออก skill นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ใน turn แรกนะครับโจจูนะครับจะออก skill ท่าไม้ตายออกไปนะครับ ก็จะทำ damage แบบสุ่ม4ตัวนะครับ ซึ่งผมจะขอข้ามการต่อสู้ไปเลยนะครับ และเมื่อกุนซือของเรานะครับทำการออก skill ไปนะครับ ภารกิจทะยานกลลวงนะครับ ก็จะสำเร็จนะครับ และเมื่อภารกิจสำเร็จนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมของเราได้ด้วยนะครับ และเมื่อโจจูนะครับออก skill ท่าไม้ตายตอนกลายร่างแล้วนะครับ ก็จะมีโอกาสในการร่ายเหมันจองจำให้กับศัตรูนะครับ จะเห็นว่ามีการทำ damage พิเศษท่าไม้ตายได้ด้วยนะครับ ลักษณะของเหมันจองจำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนโดนแช่แข็งนะครับ และศัตรูนะครับก็จะติดสถานะจับขั้วกระดูกด้วยนะครับ ซึ่งก็จะโดนลดพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับลงนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับโจจูนั้นนะครับก็เป็นแม่ทัพนะครับที่ทุกคนต่างต้องการนำมาใส่ในทีมนะครับ เพราะจะมี skill นะครับที่โดดเด่นที่สุดเลยนะครับของโจจูนะครับก็คือเหมันจองจำนั่นเองนะครับ โดยเจ้าสถานะเหมันจองจำนี้นะครับจะสามารถทำให้ติดได้อยู่ 2 แบบนะครับ คือจะติดสถานะนี้นะครับตอนที่ยังไม่ได้แปลงคลาสนะครับซึ่งก็จะเหมือนกับตัวอย่างที่ผมนำเสนอไปนะครับก็คือตอนที่ผมยังไม่ได้แปลงคลาสนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะติดได้อยู่นะครับโดยจะมีเงื่อนไขอยู่ว่านะครับเราต้องทำภารกิจทะยานพันลวงนะครับสำเร็จแล้วนะครับวิธีทำนะครับก็คือเมื่อกลายร่างสำเร็จแล้วนะครับสกิลท่าไม้ตายนะครับจะมีโอกาส 30% นะครับในการร่ายเหมันจองจำครับนาน1 turn นะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับหลังจากเราแปลงคลาสนะครับของตัวละครเสร็จสิ้นแล้วนะครับเมื่อโจจูกลายร่างแล้วนะครับก็จะมีโอกาส 100% เลยนะครับที่จะร่ายเหมันจองจำใส่ศัตรูนะครับนั่นก็คือนะครับถ้าได้ร่ายแล้วนะครับติดแน่นอนนะครับ 100%และสกิลอื่นๆนะครับที่น่าสนใจอีกนะครับก็จะเป็นสกิลประเภท passive นะครับทุกครั้งนะครับที่เพื่อนร่วมทีมนะครับสังหาร unit ฝ่ายศัตรู1รายนะครับก็จะทำให้โจจูปล่อยท่าไม้ตายทำ damage พื้นฐาน 6 เท่าต่อศัตรูทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถือว่าโหดมากๆนะครับและถ้ากุนซือฝ่ายเรานะครับปล่อยสกิลแผนการนะครับก็จะทำให้ขอบเขตของการปล่อยสกิลของโจจูนะครับครอบคลุมศัตรูทุกตัวเลยนะครับและก็ยังมีความสามารถในการ buff ให้ตัวเองด้วยนะครับก็คือเมื่อเริ่มต้นแต่ละรอบนะครับก็จะสามารถ buff damage ให้ตัวเอง 10% ต่อ 1 ชั้นนะครับซึ่งเมื่อผ่านเวลาไปหลายๆรอบนะครับก็จะได้ความสามารถในการโจมตีสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่านะครับยิ่งพูดเยอะไปนะครับเดี๋ยวจะหาว่าอวยแม่ทัพตัวนี้นะครับยังไงก็ต้องลองใช้เองดูนะครับว่าจะเป็นจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือไม่นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ